เล่นแต่โทรศัพท์
เออ
ไม่รู้ว่าเล่นกับพี่โป๊ปหรือเปล่า
อ๋อ
ก็ต้องไปถามกันนะคะว่าสามสาวนี้ใครมาแรงแล้วพี่โป๊ปตามใจพลอยจริงหรือเปล่านะคะ
ค่ะ เออ
ไปดูกันค่ะ
อือหือ
อ่ะแต่หลังจากลงลูกค้าถามถึงเรื่องรูปใน IG ทำมาทำนะ
รูปไหนเอ่ย
เออรูปอ่างน้ำ
ที่ลงอ่างน้ำกับ
ผมไม่ได้ลงนะ
เออ
อ๋อพลอยลงใช่ไหมครับก็เป็นเหมือนกับในซีนถ่ายเรื่องสามีตีตราใช่ครับ
อืม
คงไม่ได้ไปถ่ายกับพลอยจริงๆหรอก
แต่ว่าคนก็บอกว่าเอ๊ะเราแบบมาเป็นเออดูแรง
ดูแรง
ไม่เห็นแรงเลยภาพสวยดีออกนะฮะภาพสวยดีออกครับ
อืม อืม
ก็ดูมีฟองสบู่ด้วย
เออเป็นการโปรโมทละครใช่ไหมคะสำหรับ
ผมว่าไม่นะผมว่าก็เขาน่าจะลงให้คนอยากติดตามมากกว่าไม่น่าจะโปรโมทอะไรเพราะว่า ก็เวลาภาพสวยผมก็อยากจะลงแต่ว่าผมก็ห่วงว่าเอ๊ะลงไปแล้วเดี๋ยวผู้หญิงเขาจะไม่อยากให้ลงหรือเปล่าเราไม่ได้คุยกับพลอยเรื่องนี้เราก็เลยไม่ได้ลง
อ่ะแต่หลังจากลงเรื่อง
เห็นแล้วผมเห็นแล้วแต่ผมไม่ได้ลงท่านเอง
แต่หลังจากลงภาพนี้มันก็มีกระแสว่าเอ้ยเรานี่แหละเออเหมือนเป็นแบบ
หลายคนลุ้น ลุ้นให้แบบ
มาดามใจ
คู่กัน
เหรอ
อะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่เลิกลุ้นมิวอยู่เลยตอนแรก
เออ
ยังลุ้นมิวอยู่เลยจะมาลุ้นพลอยแล้วเหรอ
ใหม่ละ เออ
เหรอไม่หรอกครับพลอย
มีลุ้นไหมคะ
ไม่มีนะผมกับพลอยตอนนี้ก็ทำงานกัน เหมือนเพื่อนกันมากกว่ากับพลอย
อืมแต่เขาตอนนี้เขาโสดนะ
ใช่ใช่ก็โสด
หรือว่าเป็นเพราะว่าเราไม่โสด
ผมก็โสดผมก็โสดแต่ผมก็ไม่ได้ถามเขาว่าเขาโสดหรือไม่โสดยังไงแต่
โสดกับโสดมาเจอกันมันต้องมี spark กันบ้าง
spark เหรอก็มันก็ไม่ได้ spark อะไรนะครับแต่ก็ ในการร่วมงานกับผมกับพลอยก็รู้สึกว่าเล่นละครแล้วก็อินดี
เขาเป็นสเปคของหลายๆคนกับเราล่ะคะเขาเป็นสเปคไหมเอ่ย
ครับ สเปคไหมเหรอพลอยเขาก็สวยนะแต่เราไม่ได้คิดในทางนั้นกับพลอยนะก็
อืม เออแสดงว่าไม่
น่าจะเป็นเพื่อนกันน่าจะดี
มีโอกาสพัฒนาหรือว่ามีสิทธิ์ลุ้นแน่นอน
ก็ไม่รู้ว่าพัฒนาแต่ว่าตอนนี้เราเป็นเพื่อนกันก็คงไม่ได้พัฒนาอะไร
หรือว่าที่แบบไม่มีโอกาสพัฒนาเพราะว่าน้องจูนด้วยหรือเปล่า
น้องจูนอีกแล้ว <laughs> ที่สามไม่หลายคนจังเนี่ย
เอ อ <laughs> สตรอเบอรี่ชีสเค้ก
<laughs> ไม่กับจูนก็บอกแล้วเป็นน้อง <laughs> กับจูนก็บอกแล้วเป็นน้องมันก็คุยกันไปเป็นพี่เป็นน้อง
อืม แต่ว่าดูน้องเขาแบบ ในกอง ดูแบบติดโทรศัพท์อะไรอย่างนี้
ในกองไหนครับใครครับ
ในตอนสตรอเบอรี่
รายการ Strawberry Chicken
อ๋อฮะติดโทรศัพท์
เขาติดโทรศัพท์ตลอดเวลา
แล้วไงครับ
แชทกับเราหรือเปล่า
เอ อ
ไม่รู้ผมก็ไม่รู้ว่าคุยกับผมหรือเปล่าผมไม่ค่อยได้คุยกับน้องเขาเท่าไหร่
บอกว่าทั้งตอนนี้มีทั้งมิวใช่ไหมพลอยแล้วแบบน้องจูนอีก
โอ้ยทำไมเนื้อหอมขนาดนี้เนาะผู้หญิงโห
ผู้ชายผู้หญิง
<laughs> ไม่หรอกจริงๆมันก็ถ่ายทำงานร่วมกันมากกว่าเป็นน้องในช่องอย่างนี้มากกว่าก็อาจจะ ทำให้คนเข้าใจผิดไปได้อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะพี่โป๊ปคะแต่ก็มีกระแสบอกว่าน้องจูนนี่ที่แบบว่าไม่คืบหน้ามากกว่านี้เพราะว่าเหมือนเรากลัวผู้ใหญ่ว่าด้วย
ไม่เกี่ยวหรอกครับเรื่องนี้เพราะว่าเรื่องความรักอะบางทีมันก็เป็นเรื่องของคนสองคนนะไม่เกี่ยวกับผู้ใหญ่เขาไม่ได้มาห้ามเราหรอกว่าจะไม่ให้คบกับใครคบกับใครอะไรเงี้ย
อืม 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 แล้วผู้ใหญ่ฝั่งน้องล่ะคะเขามีห้ามไหมเอ่ย
ไม่รู้ไม่ได้เคยพูดถึงเรื่องนี้เลย
อืม อืมโอกาสพัฒนากับน้องเขานี่แค่ไหนคะพี่
ไม่รู้ ไม่รู้เรื่องของอนาคตนะผมก็ไม่รู้พัฒนาแต่ว่าผมก็คุยในฐานะพี่ชายคนหนึ่งกับน้องสาวคนหนึ่ง
อ่า อืมจะมีขยับขึ้นไปเป็นแฟนหรือว่าอะไร
ประมาณนั้น ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เออเป็นเรื่องของอนาคตแสดงว่าก็มีสิทธิ์ลุ้นต่อไป
เป็นเรื่องของอนาคต ก็ไม่รู้อ่ะผมก็ไม่ได้คิดว่าจะจีบน้องเขานะไม่รู้ลุ้นไม่ลุ้นก็เอาตอบเป็นว่าผมก็ไม่รู้แล้วกันอนาคต
อืมมีใครมาวินบ้างไหมคะพลอยเอ่ยจูนเอ่ย
ไม่นะ ทุกวันนี้ ยังไม่ได้คิดอะไร กับใครแบบนั้นเลย
ถามถึงเรื่องรูปในไอจีทำมาทำเนาะ
นี่มากพี่
รูปไหนเอ่ย
ที่ลงอ่าง
รูปอ่างน้ำ
นะคะก็พี่โป๊ปบอกแล้วว่าตอนนี้ไม่ได้มีใครอะไรทั้งนั้นแหละกับจูนก็เป็นแค่พี่น้องกันกับคุณพลอยเนี่ยคือเล่นละครด้วยกันตอนแรกเนี่ยคุณโป๊ปเนี่ยคิดว่าจะลงเหมือนกันแต่ว่าเอ้ยเกรงใจคุณพลอยน่ะ
ค่ะ อืม อือหือ อืม เก่งใจไม่คือเขาคิดไงว่าถ้าผู้ชายลงเดี๋ยวคนก็จะคิดว่าเอออะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ ใช่ แล้วรวมไปถึงว่าเฮ้ยละครเขาอยากให้เอาออกมาไหมล่ะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่เป็นไรคุณพลอยลงไปแล้วนะคะก็โอเคก็แนบชิดสนิทกันเลยแหละนะคะก็อย่างที่บอกแล้วว่าต่างคนต่างโสดก็คิดกันไปเรื่อยๆเพราะบอกว่าโอ๊ยกับมิวยังไม่ทันไรเลยนะมาพลอยอีกแล้วเหรอเอ้ยไหนจะจูนอีก
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าอ่า ได้อยู่ อ่าฮะ ค่ะ อ่ะมาอีกแล้ว แต่โป๊ปดูยังเหมือนไม่ชอบใครเลยเนาะเหมือนแบบเป็นผู้ชายที่แบบขอทำงานก่อนเพราะว่าแบบมีข่าวก็จริงแต่ไม่เคยแบบ
ยัง เรื่อยๆเรื่อยๆ ค่ะ ค่ะ
ถึงขั้นที่แบบรู้สึกว่าเออกับคนเนี้ยจริงจังนะโป๊ปแบบมีข่าวเฉยๆเออ
ใช่ ค่ะ ค่ะ นะคะปอปอค่ะขอดูโตโน่ค่ะสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับ
ค่ะ
The Star อะไรอย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยวรอดูได้ในช่วงภาพบรรยากาศนะคะภาพบรรยากาศทั้งสอง
เออ อืมอืมอืมเมื่อวาน
part
ค่ะ
จัดมาเต็มจริงๆนะคะก็เดี๋ยวได้ดูกันแบบเพลินๆกันเลยทีเดียวค่ะมี่ก็บอกว่าอยากดูดวงใจคณีอยากดูปินอนงอยากดูแม่หญิงที่คุณนุ่นคุณสอนรามคุณนาวินต้าเล่นนะคะสุภาพบุรุษรูปผู้ชายนี่เนี่ยเดี๋ยวคุณพอสจะกลับมาเล่นใหม่
อือหือ เออ <laughs> อายะดูอยู่ อ่ะ รามเล่นเออ อันนี้ สุภาพบุรุษผู้ชายเออใช่
เมื่อก่อนใครนะคุณเติ้ลตะวัน
นุ่น นุ่นวรนุชกับเติ้ลตะวัน
นะคะระบำดวงดาวเคยดูอยู่แต่จำไม่ได้แล้วว่าใครเล่น
อืม อืม ค่ะค
บอกมาด้วยสิว่าใครเล่นจำไม่ได้
ุ้นๆถ้าช่องเจ็ดอาจจะจำไม่ค่อยได้เท่าไหร่เพราะถ้า
เมื่อก่อนไม่ค่อยดูทีวีบอกเลยเมื่อก่อนเป็นคนที่แบบไม่ค่อยดูทีวี
เออ สุภาพบุรุษลูกผู้ชายสุภาพบุรุษลูกผู้ชายดูอืม
ทำงานช่วยแม่ตลอดเลยคือแบบไม่ได้
เออเออ ให้ดูนะละครนะ
เป็นลูกกตัญญู ตอนเช้าก็ทำงาน
แต่ก่อนก็ไม่ได้ดูเหมือนกันเพราะว่าหลับหลับก่อนละครตอนนี้พัฒนาขึ้นคือหลับหลังละครจบก็คือ